เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
คำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
สวัสดีค่ะ อร่อยนานาชาติวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองค่ะ จะเป็นโรงแรมอะไรไม่ได้ก็คือต้องเป็นโรงแรมปทุมวันปรินเซสนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ โจทย์ของนานาสัปดาห์นี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าเป็นแฮม แต่ว่าในสตูดิโออาจารย์ยิ่งศักดิ์ผัดข้าวผัดแฮมโชว์คุณผู้ชมไปแล้ว นานารับรองเลยล่ะค่ะว่าแฮมที่นานาจะเอามาทำอาหารวันนี้เนี่ยนะ เด็ดไม่แพ้ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์แน่นอนจ้ะอยากรู้ว่านานาจะเอาแฮมมาทำอาหารอะไรนั้นติดตามชมกันสักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ นานาอยู่กับนี่เลยค่ะ เชฟบุญสมนะคะ เชฟใจดีแห่งห้องอาหารลูปค่ะ ชั้น แปด โรงแรมปทุมวันปรินเซสนั่นเอง สวัสดีค่ะเชฟ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชฟค่ะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมเชฟบุญสมกลิ่นศรีสุขนะครับประจำอยู่ที่ปทุมวันปรินเซสโฮเทลนะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนานามีโจทย์ให้เชฟคือเป็นแฮมอะไรก็ได้เอาแฮมมาทำอะไรก็ได้ วันนี้เชฟจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับแฮมคะ
ครับก็วันนี้ขอนำเสนอเลยนะครับเป็น Parma ham roll with goat cheese นะครับเสิร์ฟคู่กับ rocket salad แล้วก็ pesto sauce นะ
ว้าว แค่ฟังชื่อก็อลังการมากแล้ว
ครับผม
เชฟเอาแฮมของอิตาลีเอา
อิตาลีครับ
Parma ham เนี่ยนะคะ มาเสิร์ฟกับ goat cheese หรือชีสนมแพะนั่นเองค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะก็ทานคู่กับ rocket salad แล้วก็ pesto sauce อยากรู้ว่าจะอลังการน่าทานขนาดไหนดูพร้อมๆกันดีกว่า เริ่มเลยดีกว่าค่ะเชฟ
ครับผมเริ่มเลยครับก็มีส่วนประกอบนะครับเป็นเป็นเมนูที่ง่ายนะครับผม
ค่ะ
ส่วนประกอบหลักก็คือแฮมนะครับ
ค่ะ
นำเข้ามาจากอิตาลีนะครับเป็นเป็น Parma ham นะครับจาก
อื
Parma นะครับแล้วก็จะมี
ม
goat cheese นะครับชีสนมแพะนะครับแล้วก็ rocket salad
ค่ะ
ครับมีเพสโต้มีอันนี้เป็นเครื่องตกแต่งนะครับครับเริ่มเลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ก็จะนำก่อนอื่นเราก็จะนำชีสนมแพะนะครับผม
ค่ะ
ลงนิดนึงอันนี้จะจะมีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับผมมาใส่
ได้
นะครับมีมาช่วยนะครับแล้วนะครับจะนำพริกอันนี้จะเป็นพริกหวานนะครับพริกหวาน
อ่าฮะพริกฝรั่งนะคะ
พริกฝรั่งนะครับ
เอามาเผา
เอามาอบนะครับมาเผามาอบ
เอามาอบแล้วก็เอาเปลือกออก
เกล็ดออกนะครับ
ก็จะทานได้นิ่มๆหอมๆ
มันจะเนื้อนิ่มๆนะครับนะครับ
อื ม
จะมีสองสี อันนี้ก็จะคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับผม
เอาละหลังจากที่คนโกชีสกับพริกฝรั่งแล้วเนี่ยนะคะก็คือคนให้เข้ากัน
ครับ ครับ ลักษณะนี้ครับ
โอเค
ครับแล้วก็จะ
พอเข้ากัน
ครับผมแล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ด
แล้วก็เพิ่มความหอมพริกไทยดำบดใหม่ๆหอมมาก
ครับผม ครับ แล้วก็มี ครับผม Italian parsley ครับผมนะครับ
อืม
นะครับ ใส่นิดนึง
โอเคใส่นิดนึงเพิ่มความหอมกลิ่นที่ได้จะไม่เหมือนกันเหมือนอย่างใบโหระพาโหระพาเมืองไทยกับโหระพาอิตาเลียนก็กลิ่นคนละแบบกัน
ใช่ครับผม กลิ่นคนละกลิ่นนะครับ
ใช่
จะใส่นี่ อันนี้อันนี้พอได้มือแล้วจะมีสีสันมากครับง่ายๆ
อืม
นะครับ
แล้วเวลาเสิร์ฟก็คือทานแบบเป็นของของว่างทานเล่น
อันนี้แล้วก็จะนำมาม้วนทำให้แฮมนะสไลด์บางๆจะเป็นขาใหญ่เลยนะครับ นะครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที
โอเคสักสองชิ้นกระทะร้อนแล้ว
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
อันนี้เราก็จะ warm warm กระทะไว้นะครับ
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่
อันนี้ olive oil นะครับ
ค่ะใส่น้ำมันมะกอกลงไป
คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
เวลาทอดนะครับ ก็จะเอาด้านด้านหลังก่อน
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
นะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็พริกไทยนิดนึง ตัวตัวนี้เราเราต้องระวังความเค็มนิดนึงนะครับเพราะว่าระวังปลาแฮมมันจะ
ค่ะ
รสชาติเค็ม
คือเราต้องซื้อ Parma ham เสร็จแล้วก็ต้องชิมก่อนหน่อยนึงแต่ว่าชิมเยอะไม่ได้เดี๋ยวหมด
ครับผมเพราะว่าตัวนี้ ใช่เพราะตัวนี้จะอร่อยมาก
ชิมนิดนึงก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงเค็มมากไหมถ้าเค็มมากก็ต้องระวังส่วนผสมข้างในด้วย
ใช่ ใช่ครับ นะครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที
โอเค
เริ่ม
ยิ่งอร่อย
ค่ะ
ได้ที่แล้ว
อย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง
เดี๋ยวเรามาเอา
อร่อยอย่างยิ่ง
ก็จะมี
จัดจานเลย
เราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำ
จานนะครับเดี๋ยว
ขึ้นมาซับน้ำมันก่อนถ้าเกิด
คำจะอร่อยอย่างยิ่ง
นะครับ
ใครที่กลัวจานของ
ยิ่งอร่อยอย่าง
อันนี้กลัวน้ำมัน
เราจะแบบเปียกๆ
ยิ่งอร่อย
นะครับ
แฉะๆมันๆ
อย่างยิ่ง
แต่
เยิ้มๆเนี่ยนะ
อร่อยอย่างยิ่ง
แต่ตัวนี้เราใช้ olive oil นะครับ
คน เราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำ
เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยเป็นไข
ปลอดภัยครับ
จะอร่อยอย่างยิ่ง
มันอีกหนึ่งตัวที่ ทานเสร็จแล้วสุขภาพ
ครับ ดีต่อสุขภาพครับ
ไหนๆจะกินแล้วสมบูรณ์แบบเราก็ต้องสมบูรณ์แบบ
นะครับ
กินเข้าไปแล้วเรารู้ว่าของที่กินมีประโยชน์จริงๆ
เดี๋ยวเราก็ลงจานเลยนะครับ
นะจะเสิร์ฟค่ะ
ก็จะเพสโต้นะครับ
เพสโต้ซอสสูตรลับประจำตระกูลเชฟ
ครับผม
อยากรู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้างก็ต้องมาทานเองที่ปทุมวันปรินเซสบอกไม่ได้จริงๆ
จะมี ไป ในครับได้ <laughs> นะครับ นี่
นะเขียวสดใส
นะครับ แล้วก็จะมี ชีสนมแพะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นอ่าเป็น rocket salad นะครับผมอันนี้เรา
rocket สลัด แช่น้ำไว้
ก่อนก่อนเสิร์ฟเราต้องแช่น้ำเย็นนะครับผมเพื่อให้ความกรอบ
ให้ผักดูกรอบดูสวย
กรุบกรอบนะครับผม แล้วก็เสิร์ฟด้วย sun-dried tomato ตัวนี้เป็นเชอร์รี่นะครับผม
อร่อยมาก
cherry tomato นะครับ
มะเขือเทศลูกเล็กๆมะเขือเทศเชอรี่อะค่ะ
นะครับ ครับผม
อืมเอามาทำอะไรก็อร่อยใส่สลัดก็อร่อย
ครับผม แล้วก็พริกไทยดำนิดนึงนะครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ทางได้นะครับ จะเป็น
ชื่อเมนูว่าอะไรคะบอกคุณผู้ชมอีกทีนึง
อันนี้เป็น Parma ham roll with goat cheese นะครับ เสิร์ฟ with rocket salad แล้วก็ pesto sauce ครับ
ค่ะ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู่รับรอง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม